Iminā sakkārena buddhaṃ pūjemi. Iminā sakkārena dhammaṃ pūjemi. Iminā sakkārena saṅghaṃ pūjemi. ข้าพเจ้าขอถวายดวงประทีป ขอจุดดวงประทีปทั้งเก้าดวง และประทีปชัยนี้ในค่ำคืนนี้ ข้าพเจ้าขอจุดถวายเฉพาะพระพักตร์แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดจนถึงเทพเจ้าเบื้องบนและเทพเจ้าเบื้องล่าง ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระธรณีผู้เป็นใหญ่ ด้วยอำนาจแห่งผลานิสงส์แห่งข้าพเจ้าได้บูชาดวงประทีปทั้งเก้าดวง และดวงประทีปชัยนี้ จงนำส่งผลให้ข้าพเจ้ามีสติปัญญาญาณ ขึ้นชื่อว่าความเศร้าหมอง ขึ้นชื่อว่าความโดดเดี่ยว ขึ้นชื่อว่าความทุกข์ระทม ขึ้นชื่อว่าความอับจน และขึ้นชื่อว่าความเศร้าสร้อย จงอย่าบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าเลย ขอชีวิตความเป็นอยู่ของข้าพเจ้านับตั้งแต่บัดนี้เวลานี้เป็นต้นไป จงมีแต่แสงสว่าง มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่ความรุ่งโรจน์ มีแต่ความมั่นคง ยั่งยืน และถาวร ข้าพเจ้าขอแผ่บุญบารมีนี้ไปถึงคุณพ่อบุญสา คลังฤทธิ์ คุณแม่ทองดา คลังฤทธิ์ คุณพี่แก้วตา คลังฤทธิ์ พี่สุริยา คลังฤทธิ์ ตัวของข้าพเจ้า ยโสธารา สิริภาประภากร และน้องสาวสิรินทรา ฮิลิเซย คลังฤทธิ์ ข้าพเจ้าขอแผ่ไปถึงบรรพชน อันมีบรรพบุรุษของข้าพเจ้า คุณตาบุญมา วิยาสิงห์ คุณแม่ด้วง ทองล้ำ และบรรพบุรุษทุกน้อยใหญ่ ที่ลับหายตายจากไป และข้าพเจ้าขอแผ่บุญบารมีแห่งดวงประทีปนี้ไปถึงคุณแม่เตย อินทยุง และคุณตาอึบ อินทยุง ที่มีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ที่มีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และข้าพเจ้าขอแผ่บุญญาราศีนี้ไปถึงบุคคลที่ข้าพเจ้ารัก และรักข้าพเจ้า เครือญาติ และทวยเทพที่รักษาข้าพเจ้า ขอท่านจงเป็นผู้มีฤทธิ์ มีเดช มีอำนาจ มีบุญ มีวาสนา มีบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุ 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 วันนี้ yasothara ได้ถวายดวงประทีปนะคะ หน้าองค์พระประธานที่ yasothara ได้สร้างไว้ในพระศาสนา คือพระพุทธชินราชพระองค์นี้นะคะ แล้วก็ฐานนะคะ ทำด้วยหินอ่อน และพระแก้วมรกต และพระพุทธรูปปางนาคปรกนะคะ องค์ใหญ่ไว้ในพระศาสนา ให้มีผู้มากราบมาไหว้มาสักการะมาบูชานะคะ วันนี้นะคะ yasothara ได้ทานเจเป็นวันสุดท้ายนะคะ ซึ่งถ้ามีโอกาสทานไปก็จะทานไปเรื่อยๆนะคะ แต่วันนี้เป็นวันออกเจเป็นวันสุดท้าย และเป็นวันสุดท้ายของวันนวราตรีนะคะ เช่นเดียวกันที่อาจารย์ถือศีลปฏิบัติธรรม แล้วก็ทานเจนะคะ แล้วก็วันนี้ได้มาถวายดวงประทีปนะ หน้าพระพักตร์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ขอให้คำอธิษฐานนะคะของเราเนี่ยสำเร็จผลนะคะ แล้วก็เปิดดวงบุญนะคะ ให้ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีที่งามในชีวิตนะ ให้มีความสง่าผ่าเผย มีความเจริญรุ่งเรือง ประสบความผาสุกเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตลอดไป สาธุ สาธุ สาธุ